เออ มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก การเล่นมาแบบเกรียนๆแล้วจะเล่นให้มันดีๆหน่อยก็ไม่ได้ แค่ game mode เล่นนี้ก็สุดยอดแล้ว ด่านเก้า
แน่นอน
ถึงจะ game mode ก็ไม่โกงครับ จริงๆนะ จริงๆนะครับ ผม game mode แต่ผมไม่โกง หรือเปล่า
เออ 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 อ๋อ เห็นทองเลย
เอา game mode ศูนย์ว่ะ <coughs> เฮ้ยเทพเจ้าการกระโดด แล้ว แป๊บนึงเอต้องเจอข้าเทพเจ้าแห่งการกระโดด เทพเจ้าแห่งการกระโดดของข้า
อ้าว เธอเป็นเช่นนี้เนาะ
อื้อ เลยกด เอฟ ห้า เล่นดีกว่า เล่นอย่างนี้ต้องกดกด เอฟ ห้า เล่น
อันนะ
มันมันมึน อะ แป๊บนึงเอ
เงียบเลยทีเดียว
เอ้ยทำไมมันถึงเป็นงี้ เอาใหม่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  เอเพิ่งเอ เอ้ยได้แล้วเออโอเค อ้า ซื้อกระเป๋าไหม
คือแบบว่า
ซื้อกระเป๋าไหม ไม่ต้องไม่ได้กิน ไม่ได้กินไม่ได้กิน ไม่ได้กินหรอกอ่า เอ อย่าหา กระโดดไป ไม่ถึง เฮ้ย เอหาวิธีแกล้งเลย อะ
โอเคพัง ยังไงก็ไม่ใช้อยู่ดี
อ่ะต่อให้เลย เอ้ย
โอ้ย
อาร์ เอ ทับสปาวมาทับทับทับสปาว ทับสปาว
ก็รู้ทั้งรู้ว่าไฟมันร้อนแต่ยังจะร้อนหลอกเล่นกับไฟเออ หัวใจกูเหลือหนึ่งอะ
นั่น เร็วเดียว
<laughs>
ทับสปาว
เออ เต็มภายในพริบตา
สปีด งง เหมือนแกล้งอ่ะเออสายยาสปีดอ่ะเหมือนแกล้งอ่ะเอาจริง แบบมันกะไม่ได้เลยมันจะกระโดดตอนไหน กระโดดไกลเกินอ่ะ <laughs> กระโดดไกลเกิน นี่โอ้โหมันง่ายขึ้นเยอะ นี่ง่ายขึ้นเยอะง่ายขึ้นเยอะกดอืม เสร็จแล้ว เออ เออ
No.
ไปครับ เอ่อ ศูนย์ อืม
<laughs> เออ
identify
ลงมาเลยแม็ก เออแม็กเหมือนกับมีน้ำพุเลย
อะไรเหรอน้ำพุอะไร
ลองดูที่น้ำน่ะ
แบบหนึ่งลงไม่ได้ มาแล้วโอ้ยมึน ไหนเหรอ
เออแม็กแป๊บนึงแม็กเหยียบอันแรก
อันแรกเลยเหรอ
เดี๋ยวลองไปดูแป๊บนึง
เอ้าแต่ข้ากระโดดผ่านแล้วนะ
ไปสำรวจว่ามันจะมีอะไร
ข้ากระโดดผ่านแล้วอ่ะ
มันมีบัตตอนให้กดกดข้างบน
อืมใช่เหรอ
จริงๆใช่
<coughs>
กดแล้ว โอเค
อันที่สอง
อันที่สอง
<coughs>
โอเคเลยแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยยังไม่ได้กด
เร็ว
โอเค
อันที่สาม
เออ
อันที่สาม เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
อันที่สี่มีอะไรวะ อันที่สี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
อันที่สี่ ไม่มีไม่มี
ก็นั่นนะ
<laughs>
งง
กดเพลงได้ไหมเนี่ย
เอ้ยมันมีที่ให้เหยียบด้วย เอมาเหยียบแล้ว
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องเหยียบนี่มา เอวิ่งแข่งกันเอมาเร็ว อ่ะเดี๋ยวให้ยาสปีด
อ่ะ
มามามาเนี่ย ให้เอไปก่อนเลย
แม็กก็บินดิหนึ่งสองสาม
เอเอไปก่อนเลย
อ๋อแม็กต้อง
<laughs> พุ่งหลา
เออ
เออ พุ่งหลา เอาอย่างเงี้ย พุ่งหลาอย่างพันนะ เอ้ย งง โอ้ยโอ้ย ยังไงอ่ะ
เออกล่องต้องเอากล่องไอ้นั่นออกมั้ง
เฮ้ย ทำไมมัน เอ๊ะ
มันให้โยนของมั้ง
จังหวะมันจะกลายเป็นเลขเจ็ดเหรอ โอโอ lighter เอ้ยมันต้องให้ไฟแช็กอ่ะ มันต้องโยนไฟแช็กลงไป
ของข้าแตกไปแล้วอันหนึ่ง
เสกใหม่
ของข้าแตกไปอันหนึ่ง
แล้วก็
เนี่ยข้างขวาข้างซ้ายมือเนี่ย
to the test room with the bigger screen อะไรอะ num number ten is too big for screen we gonna move โอ lighter โยน
โอเค
เปิดกล่อง เอ้า ก็ lighter อ๋อ ได้ lighter อันใหม่ ไม่ต้องการนะเราเสกได้ อ๋อ ตรงนี้มันเป็นที่เปลี่ยน
ต้องจะทำยังไงอ่ะ
ที่เปลี่ยน lighter เนี่ยแป๊บหนึ่ง checkpoint แบบ เนี่ยขนาดกด shift กด shift แล้วเนี่ย กด shift เดิน อย่างไวอ่ะ
<laughs>
ป่าป่าไปต่อไปต่อ ด่านนี้ง่ายมาก ไม่ดิ <laughs> ยัง ด่านนี้เขาเอาไว้แค่อะไรอะให้เปลี่ยน lighter เฉยๆเปลี่ยนไฟแช็ก
ใช่แล้ว มันคงไม่ได้ด่าหรอก
ต้องกด shift ค้างไว้อะ โอ้โห เอ้ย เอ้ย เข้าไม่ได้
อู้ แล้วอู้หู
ให้ทำอะไรอะ อะไรใยใยแมงมุมใยแมงมุม อะไร เอทำอะไรข้างล่างอะ เหมือนข้างบนมันจะมีไอ้นี่ด้วยอะมี พอมองไปข้างล่างแล้วมันจะเห็น เห็นไฟอะเอ เอไหนเอเรากด button นี้ button อะเรากดหนึ่งอัน
ฮะ กด
อาจจะต้องให้ไฟมันดับให้หมดก็ได้
หนึ่งอัน มีหนึ่งสองสามสี่
กดอันที่หนึ่ง
กดไปแล้ว
มันให้ทำอะไร เอไหนเราขึ้นมาข้างบน
โอเค โอเค
ตรงเนี้ยเอ ไม่ให้เราทำทำอะไร
ไม่รู้สิ
เอมองมองมาข้างล่างหน่อย
อันหนึ่งกำลังลง
เอ๊อยู่ข้างบน เอมาช้าจัง
เอ่อ
เปิด เฮ้ยมันจะมี
จะเอาไปทำอะไรน่ะ
ได้แล้ว เดี๋ยวข้าจัดการเองไง
อ๋ออันทำอะไรอ่ะ
<laughs> เล่นอย่างนี้เลย เล่นอย่างนี้เลย มันจะมี code name มัน
ฮะ
มันจะมีโค้ดตรงไอ้นั่น ตรง ไอ้นั่น อะไรวะ แสง
ไหนอยากขึ้นไปดู
สาม เอขึ้นไปข้างบนเร็วมันเหลืออันสุดท้ายแล้ว อย่างเดียวมันเหลือที่สี่
เออจิตใหญ่แมงมุม
ขึ้นยังขึ้นยัง
รหัสโค้ดตรงไหนวะ
นี่ไง
อ๋อเห็นแล้ว
หกหรือเก้า
หกหก
หกเหรอ เพราะว่าเวลากดปุ่มปั๊บมันจะมีเลขขึ้น แน่ใจนะว่าไม่ใช่เก้า หกแล้วก็สุดท้าย ห้าเลขห้า
ห้า
<laughs> พอดี
ห้า
อย่างเกรียนอ่ะ
ไม่ขึ้นไปดูอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่า ไม่ไม่รู้เลย รู้สึกมันขี้โกงไงไม่รู้อ่ะ
<laughs>
มันมันไม่เปิดแล้วตรงตรงแต่เมื่อกี้มันเป็นเก้ามั้ง เก้าแน่เลย
เก้าอ่ะ
ต้องเอา อ่ะ เอาใหม่เลย แป๊บนึงเดี๋ยวกินนมก่อน มันรู้สึกมันจะไวกันละ
อ่าฮะ
เล่นแบบดีๆแล้ว โอเค แป๊บนึง
เดี๋ยวดูให้ อ่าฮะ
A M O D ศูนย์อ่ะ อะไร
เลขสี่
แล้วก็ต่อไป
เลขแปด
แล้วก็แป๊บนึง
เลข ที่ออก
เร็วครับ
สามนั่นเอง
สี่แปดสาม สี่แปดสาม
สี่แปดสามแล้วอะไร ติดตามชมเก้า
สี่แปดสามเก้า
ห้า
สี่แปดสามเก้าห้า อ่า เปิดแล้วเอ
โอเคเดี๋ยวลงแป๊บ ก้าวขาแป๊บ ไต่บันไดแป๊บ
อืม มา โดนรัวๆเลย เธอได้ยินเสียงรถนี่ก็ อ่าก็ขออภัยนะครับ แม้แต่เสียงพวกแบบรบกวนต่างๆนานาฮะ
ครับแน่นอนเลย
เช่นพัดลมครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงครับ เร็วครับ ยังไม่หยุด มาปักอยู่ได้ เสียเวลา นอน ปะ สิบเอ็ดแล้ว
เราจะเล่นให้จบเลยไหมหรือว่า
เอาให้จบเลยไหม
อะไร
ถ้าเกิดไหวอะ
ค่ะ โอเคโอเค
ข้ามครับ
โอ้โห
รอเล่น
เดี๋ยวครั้งหนึ่ง
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เอ่อ
อ๋อเข้าใจอันนี้เข้าใจแต่ว่าเออ
เออ ให้เอาทรายไปลงไหนอะตรงตรงหลุมอะนะ
ใช่ใช่
เออ
ต้องมีท็อตติดสายมันถึงจะล่วงเอาไปโดนท็อตแล้วก็
สี่มันจะดันไปข้างหน้าเหรอ
นะ
ห้าอะไรวะเนี่ย หก เฮ้ย
มา
หก
ข้ารู้แล้วจะทำยังไง
หกแล้วก็เจ็ด
<laughs>
เจ็ดนี่ดันอะไรเนี่ย อ๋อเจ็ดมันเป็นตัวสุดท้าย ดันดันผิดแล้วมั้ง หก
ต้องให้อันเนี้ยดัน ดึงทรายมา
ให้อะไรอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยไม่รู้ว่าเลขอะไรอ่ะ
อ๋อ
เลยงง
อืม กดแบบเรียงเลย
<laughs> เนี่ยได้แล้วดึงแล้วดึงแล้วโอเค
ถึงแล้ว ไงต่ออ่ะ
แล้วเออ ต้องดันอันเนี้ยมาข้างหน้าแล้วก็ดันขึ้นอีกที โอ้
ได้ว่าน่าจะเป็นอันที่
มันช่าง เนี่ยเช้า
อันที่สองคืออันใดอันนั้นอันด้านที่หนึ่งอ่ะ
เออ เมื่อกี้แม็กกดอะไรเมื่อกี้นะ
อ๋อสองแล้วก็หนึ่งสองแล้วก็หนึ่ง เอาเอา
ดึงไม่ทัน
ต้องต้องหนึ่งก่อน แล้วค่อยสอง อืม มันแบบรัวๆไม่ได้
ไม่ทันอ่ะ ใช่ เฮีย
มันแบบ
ใช่ใช่
มันไม่ได้อะมันต้องแบบดันอันไหนอันหนึ่งก่อนอะ
เออ
มันไม่มีไฟอะ
จะรู้เท่าว่าทรายมันอยู่ตรงนี้แล้วเออ จะไปทางไหนต่อถ้ามันดึงมาได้แล้วอะ
ก็ข้างบนไง ข้างบนมันมันมีทางต่ออะข้างบนอะมันมีประตูอยู่ประตูหนึ่งอะ แต่มันปิดอยู่ ไปไม่ได้ เอขึ้นมาข้างบนเอขึ้นมาข้างบน
เงียบแป๊บ
อือหือ ข้ามไหม
เอาเฮ้อะ <laughs>
ข้ามเลยนะ อันนี้มันคือทางอะไรเนี่ย
อ๋อประตูจะเปิดเหยียบพร้อมกัน
ประตูไม่เปิดอ่ะ
ทุบเลย เออแม็กลองเอาทรายมาวางตรงหลุมเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ง่าย
เราไม่ไม่มีท็อตแล้วทำไมมันถึงไอ้นั่นได้วะ
ก็ใช้ได้อยู่อ่ะก็ง่ายง่ายพอสมควร
อ่าฮะ
ง่ายจุง
ง่ายมากๆอะจริง
ใช่ด่านนี้แบบง่ายมากอ่ะ
ๆแบบ แค่ทุบแล้วก็เอาวาง
อ่าฮะ
ทุบแล้ววาง เออตก แต่ไม่ตรงกลางนี่แหละ
<laughs> เราเล่นเราเล่น ปะปะปะ <laughs> เอ๊ะประตูปิด ทุบชัวร์เลยว่าแล้ว เอ้ย เอ้ยไอคนทำมันแกล้งนี่หว่า โอ้คนทำมันแกล้งเรา
<laughs>
<laughs> ข้างล่างมีอะไรอ่ะอยากรู้มาก เอ้ย <laughs> เอ้ยไม่บาย
ไม่เป็นไรขวาได้
เอ้ยไม่เป็นไร
ไอ้นี่เดียวล่ะ
เออ ข้างล่างอะแบบทะลุแมปเลยอะ เอ้ยข้างล่างอะมันหลุดแมปเลยนะ ไม่ดิไม่ใช่
แน่นอนเลย สิบสองแล้ว
<laughs> สิบสองแล้วมันมันมีกี่อันกันแน่เนี่ยนานเนี่ย อะไรอะ ให้ทำอะไร
เฮ้ย A B C D
ฮะ
ข้างบนมีเพจ
A B C D
เหยียบเหยียบเพจข้างหลังอะ
ว่าไงต่อ เออ เออ A B C D อะไรอ่ะ
งง อ๋อมันให้ฟังเพลงแล้วกดตามหรือเปล่า
ใช่เหรอ ต้องเปิดซาวไว้เยอะแล้ว
ไอ้ตรง A B C อ่ะ
เออ ใช่ใช่อาจจะเป็นเออเป็นไงก็ได้ แต่ A B C D เหรอแล้วจะฟังยังไง
กดปุ่มบัตตอนอ่ะ นั่นแหละเออ
ตึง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 
อะ
ตึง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  ตึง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  อ่า
ด่านนี้จัดให้แม็กโดยเฉพาะ
ตึงตึงตึง ตึงตึง เอาวะตึง ตึงไม่ใช่ดิ ตึง
งง
ตึง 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 กดตามแล้วอ่ะ เต้งตึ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 ง เดี๋ยวดีเอ แล้วก็ ไม่ไม่ใช่ดิต้อง แตง ตึง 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 หรือว่านี่ก่อนวะ
แม็กมองข้างบน
ฮะ ทำไมอ่ะ มันยังไงอ่ะ ก็กดตามแล้วไม่ใช่เหรอ <coughs> กดตามแล้วอ่ะ ไงต่ออ่ะ เอ๊ะกดตามแล้วอ่ะ
นะ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเบย
ลอง กดให้มันแบบเออพร้อมๆกันเลย
หรือว่ากดผิดวะ
เออมันตรงเป๊ะเลยวะล่ะ
ฟังใหม่ดิ อันสุดท้ายจะเป็นสิ่งที่ดังที่สุดเหรอ แหลมสุดนี่มาไม่ดังสุด
แป๊บนึงมันกด enter พิมพ์ไม่ได้วะ เออ ว่าจะพิมพ์จำไว้ซะหน่อย เออ เออ ไหนแม็กลองกดหนึ่งดิอันอันเอ
ต้องหนึ่งก่อน แหลมสุดต้องมาสับสนเสียงหนึ่งกับเสียงสองเนี่ย
แล้วกด
แต้งตึงตังตึงตึง
ไออันบีหน่อยดิ
ฮ่า ไม่ไหวแล้วครับ เอ้า เอ โอเอ ฮัลโหล อ้าว โอเอหลุด โอเอหลุด